เมื่อบ้านเฮาบอเมื่อบ้านเฮาบอ เมื่อบ้านบ่เด้อ เมื่อบ้านน้ำบอเมื่อบ้านน้ำข่อยบอ ใช่ ตอนนี้ก็อยู่มอเตอร์เวย์เด้อ เมื่อบ้าน บุรีรัมย์ กลับสระเองเนาะ กลับสระเองกลับไป อะไรอะบุรีรัมย์นะครับ จะกลับบุรีรัมย์เราจะเป็นยังไง จริงๆก็ไม่อยากจะกลับนะ แต่มันจำเป็นนะครับผม จำเป็น ก็ อย่างว่าแหละเนาะ กลับไป พักผ่อน สักระยะหนึ่งนะครับ แล้วค่อยว่ากันใหม่นะฮะ ที่เมืองกทม.เมืองหลวงนะครับเมืองใหญ่ เมืองที่ใครๆก็ใฝ่ฝันนะครับผม ใครๆก็ต้องมาที่กรุงเทพ มาหางานทำนะครับที่นี่มันดีกว่าอยู่บ้านนอกนะครับ โดยส่วนหนึ่งนะครับผม อยู่บ้านนอกถ้า เราขยันหรือว่า อุดมสมบูรณ์เราก็ทำงานแล้วก็ทำไร่ทำสวนได้นะครับแต่ทีนี้มันไม่เหมือนกันนะ มันก็จะแตกต่างกัน ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ฉะเชิงเทรานะครับผมอีกประมาณ10 กิโลก็จะถึงพนมสารคามแล้วพอดีผมเห็นทุ่งนามันสวยนะ ดู ผมก็เลยจอดรถไว้แล้วก็ลงมาเดินเล่นที่ ทุ่งข้าวทุ่งนาข้าวเขา อย่างสวยดู งามหลายเลย เขาเริ่มออกห่วงครับ น่าจะเป็นข้าวเจ้าครับนี่ โอ้ เขากำลัง ออกห่วงเลยกำลังงามกำลังเขากำลังแก่ พอดีแหละเขาเมา ว่าเม็ดมันหน่อยเพิ่นว่า งามบ่ สุดยอดนะครับว่าเดี๋ยวสิได้กลับบ้านแล้วนะครับ จอดให้เบิ่งวิว ชมวิวไปก่อน ชมวิวไปก่อนครับผม สุดยอด เป็นไงพี่น้อง แจ่มบ่ สุดยอดครับ อยู่บ้านเนาะนี่อู้ยเบิ่งปลาขอนนี่เนาะ แบบนี้แหล้ว ฝนมันมาใหม่ๆแบบนี้แหละ ลุยหาปลา แบกปลาเข้าหาปลาครับ ใส่เบ็ด โอ้ อันนี้ไร่มันนะครับ สวยงามมาก ไร่มัน อุ้ยบรรยากาศดีขนาด อ้าวรถติด รถพ่วงแซงเฉยเลย <laughs> แล่น80ต่อชั่วโมงนะครับผม โอ้ดูบรรยากาศ บรรยากาศสวยงามมาก อันนี้ก็ ป่ายูคาลิปตัสโอ้ป่ายูคาลิปสตัส <laughs> ป่ายูคาลิปตัส โอ้ สวยอะ วิวดู รถใหญ่มันบังนะฮะ เดี๋ยว นี่ ให้เบิ่งวิวบางอยู่ วิวดีขนาดนี้วะ ถนนเขากำลังปรับปรุงเป็น ถนน มอเตอร์เวย์หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ที่ผ่านมาก็มีก่อสร้างเรื่อยๆนะครับ